สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ประวัติศาสตร์ โดยอาจารย์ชุโก๊ร ดาณีสมัน
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะฮะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในชีวประวัติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราได้พูดคุยกันมาจนถึงสงครามตะบูกแล้วก็ได้ไปถึงที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ จัดกองทัพที่เรียกว่าญัยชุลอุสเราะห์ และท่านนบีก็ได้เดินทัพไป จนกระทั่งสร้างความหวาดกลัวให้กับพวกกองทัพของโรมนะแล้วพวกโรมก็ได้ ถอยทัพไปนะด้วยกับความกลัวกองทัพของอิสลามและตรงนี้เนี่ยดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าวะตีตุคัมซันลัมยุอตะฮุนอะฮัดุนกับลีฉันได้มา5อย่างซึ่ง5อย่างนี้เนี่ยไม่มีใครที่จะได้รับก่อนจากฉันและหนึ่งในนั้นเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่านุซิรตุบิรรุอบมะซีเราะตะชะฮรฉันได้รับชัยชนะด้วยกับนะฮะด้วยกับการสร้างความหวาดกลัวหมายความว่าความหวาดกลัวให้กับศัตรูเนี่ยในการเดินทางที่เป็น1เดือน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสงครามตะบูกนะก็คือความพยายามนะความพยายามอีกครั้งหนึ่งที่พวกศัตรูเนี่ยพยายามที่จะ ลอบสังหารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กลับมาจาก สงครามตะบูกโดยที่ได้รับชัยชนะ ได้รับชัยชนะในสงครามนี้และอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ให้บรรดามุสลิมเนี่ยไม่ต้องอะไรฮะไม่ต้องได้ พบกับการต่อสู้ แต่สิ่งที่ เกิดขึ้นนะจากบางพวก มุนาฟิกีนบางคนนะที่ได้ออกไปในกองทัพพร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็พยายามที่จะสังหารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งบรรดาพวกมุนาฟิกีนเนี่ยพี่น้องดังที่เราได้รู้นะว่าที่นครมะดีนะห์เนี่ยยังมีพวกมุนาฟิกอยู่มุนาฟิกคือพวกหน้าไหว้หลังหลอกคือพวกที่ ในใจของเขาเนี่ย ไม่ต้องการอิสลามแต่ว่าเวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ มีอำนาจมีกำลังกองกำลังท่านนบีเนี่ยได้ปกครองในดินแดนที่นครมะดีนะห์ได้นะ ก็เลยทำให้พวกนี้เนี่ยเกิดความหวาดกลัวพอเวลากลัวก็พูดบอกว่าฉันรับอิสลาม นะฉันยอมเป็นอิสลามแต่ในใจของเขาเนี่ยไม่ได้ทำการรับอิสลามแล้วก็พยายามที่จะ อะไรนะสร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นกับอิสลามหลายๆครั้งที่บรรดาซอฮาบะห์ได้ขออนุญาตท่านนบีบอกท่านนบีว่าให้ท่านอนุมัติมาฉันจะได้ตัดคอ พวกมุนาฟิกนี้นะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าละบอกว่าไม่ได้ ลายุตะฮัดดะซุนนาสอันนะมุฮัมมัดันกอตละอัศฮาบะห์ท่านนบีบอกว่าผู้คนจะได้มาพูดไม่ได้ว่ามุฮัมมัดนั้นฆ่าพวกตัวเอง นะคืออย่าให้คนมาพูดกันว่ามุฮัมมัดได้ฆ่าพวกตัวเองเพราะว่าพอเวลาท่านนบีได้สั่งสังหารพวกมุนาฟิกเนี่ยที่ใน ที่เรามองเห็นเขาเนี่ยคือในซอฮิรเนี่ยในที่เปิดเผยเนี่ยนะที่เขาเปิดเผยมาเนี่ยคือเขาเป็นมุสลิม ถึงแม้ว่า ในใจเขาจะมีความเป็นกูฟรแต่ท่านนบีเนี่ยได้รับคำสั่งจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาให้ทำการอะไรฮะให้ทำการตัดสินเพียงแค่ในสิ่งที่เปิดเผยสิ่งที่มองเห็นอันนี้เป็นหนึ่งในความเราะห์มะฮ์ของอิสลามนะความเมตตาของอิสลามที่ให้เราได้เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่คอยตัดสินสิ่งที่อยู่ในใจคนอื่นแม้กระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นพวกนี้เรามีการวางแผนนะมีการวางแผนที่จะ อะไรฮะจะ โยนก้อนหินใส่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากที่สูง นะ หรือว่า จะผลักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้ ลงจาก ที่สูงนะ ในตอนท่านนบีอยู่ระหว่างทางคือในเส้นทางการเดินทางเนี่ยเดินทางในดินแดนทะเลทรายเนี่ยก็มีทั้งเวลาเดินทางขึ้นที่สูงลงที่ต่ำนะเพราะนั้นพวกนี้ได้วางแผนกันว่าพอเวลาท่านนบีไปถึงตรงจุดนั้นจุดนี้เนี่ยในที่สูงเนี่ยก็ให้เขาทำการอะไรฮะจัดการโยนท่านนบีลงมาแอบผลักท่านนบีลงมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าใครที่ มีความ ต้องการที่จะ เดิน ในวาดีเพราะนั้นในวาดีเนี่ยเป็นวาดีที่อะไรฮะที่ถือว่าเป็นที่ลุ่ม นะส่วนใครที่ต้องการที่ จะเดินในที่สูงก็คือที่เรียกว่ามาการมุรตะเฟียนะก็ให้ เดินบนที่สูง นะ พอเวลาท่านนบีได้เดินทางไปจนถึงสถานที่ที่เป็นจุดที่สูงเนี่ยแล้วพวกนี้ก็ต้องการที่จะ ทำตามแผนการที่พวกเขาได้วางไว้คือพวกมุนาฟิกเนี่ยนะแผนการในการสังหารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตอนที่เดินทางสงครามตะบูกเนี่ย นะท่านนบีก็จะรับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกท่านนบีถึง การวางแผนของพวกมุนาฟิก นะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลย บอกบรรดาซอฮาบะห์ว่าใครอยากจะเดินอยู่ในวาดีนะคือในที่ลุ่มในทางที่เป็นทางลุ่มทางต่ำเนี่ยก็เดินแล้วก็แต่ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านนบีได้บอกว่าทางลุ่มเนี่ยเป็นทางที่กว้างแล้วใครอยากจะเดินบนในทางที่สูงก็ให้เดินนะและผู้คนส่วนมากก็เดินอยู่ในที่อะไรฮะ ในที่ลุ่มเพราะเป็นทางที่กว้างแล้วก็จะง่ายกว่านอกจากคนกลุ่มนี้เนี่ยที่ เดินตามหลังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการที่จะ โยนท่านนบีลงมา ต้องการสังหารท่านนบีนะต้องการที่จะผลักท่านนบีลงมาจากที่สูงแล้วจับท่านนบีโยนลงมาเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นะเห็นผู้คนที่ออกห่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปแล้วก็ได้ไปใส่หน้ากาก นะใส่หน้ากาก โดยที่เป็นอะไรฮะเหมือนกับเป็นการใส่หน้ากากของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่ามีหน้ากากเป็นรูปร่างนะก็คือการเอาอะไรมาพันหน้าเอาผ้ามาปิดหน้าอะไรเนี่ยซึ่งเป็นบางครั้งเนี่ยในการเดินทางบางครั้งเนี่ยเป็นการสวมหน้ากากที่ สำหรับการออกสงคราม นะเพราะฉะนั้นบางครั้งบรรดาซอฮาบะห์หรือว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มองดูเป็นเรื่องที่ไม่ใช่มีการ วางแผนอะไรแต่ว่าคนกลุ่มนี้ใส่หน้ากากแล้วก็มีการวางแผน แล้วก็คิดในเรื่องที่จะทำในสิ่งที่เขาได้วางแผนไว้ก็คือการ โยนท่านนบีลงมาจากที่สูงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนนี้เนี่ยท่านนบีได้รับข่าวจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาลงวะฮีให้ท่านนบีละ ว่ามี กลุ่มมุนาฟิกเนี่ยวางแผนจะสังหารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็เลยใช้ให้ท่านอุซัยฟะห์บินยามาน แล้วก็อัมมาร์บินยาซิรฮุซัยฟะห์เดี๋ยวเราดูนะว่าฮุซัยฟะห์เป็นคนที่ได้รับฉายาว่าซอฮิบุซิรนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่ได้เก็บความลับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็อัมมาร์บินยาซิรนะอัมมาร์ก็เป็นหนึ่งในคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันว่าเขาจะเป็นชาวสวรรค์ในตอนที่อัมมาร์แล้วก็พ่อของเขาที่ชื่อยาซิรแล้วก็แม่ของเขาที่ชื่อสุมัยยะเนี่ยกำลังโดนทรมานอยู่ที่นครมักกะเนี่ย นะโดนกลั่นแกล้งโดนทรมานอยู่นะท่านนบีก็เดินผ่านมาท่านนบีบอกว่าซอบรอนอาลุยาซิรฟะอินนะมาวอิดะกุมุลญันนะห์ อดทนเถอะครอบครัวของยาซิรเพราะว่าบั้นปลายของพวกเจ้าเนี่ยก็คือสวงสวรรค์ นะแล้วทั้งสองทั้งฮุซัยฟะห์และก็อัมมาร์เนี่ยก็ได้เดินทางไปกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีใช้ให้อัมมาร์ จูงเชือก นะ เอาเชือกของอูฐมาแล้วก็ใช้ให้ฮุซัยฟะห์เนี่ยเป็นคนที่จูง อูฐไปนะแล้วเวลาที่พวกเขาได้เดินทางไปด้วยกันเนี่ยทั้งท่านนบีทั้งอัมมาร์ทั้งฮุซัยฟะห์เนี่ยแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยได้เดินทางไปด้วยกัน ได้ยินนะ บรรดาซอฮาบะห์ก็ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงคนกลุ่มหนึ่งที่เดินมาทางด้านหลังของ กลุ่มท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีพอเวลาท่านนบีได้รู้ท่านนบีก็รู้ถึงแผนการที่เขาได้วางแล้วท่านนบีก็โกรธ นะโกรธพวกเขานะโกรธคนกลุ่มนี้มากท่านนบีเลยบอกเขาฮุซัยฟะห์ว่าให้ อะไรฮะให้บอกกับคนกลุ่มนี้ว่า บอกกับพวกเขาว่าให้กลับไปเดินในทางอะไรฮะในทางลุ่มนะในทางวาดีวาดีเนี่ยที่แปลว่าหุบเขาเนี่ยพี่น้องวาดีเนี่ยมันคือคล้ายๆกับ เป็นคลองอ่ะนะแต่ไม่ได้มีน้ำเขาเรียกว่าทางน้ำทางเซลทางที่น้ำพอเวลาน้ำภูเขาลงมาเนี่ยน้ำภูเขาเนี่ยจะไหลไปตามวาดีนี้เพราะนั้นวาดีก็คือหุบเขาคือทางน้ำทางเซลนะทางที่น้ำไหลถ้าเป็นบ้านเราก็คือคลอง นะแต่ว่าเป็นคลองที่อะไรฮะอะไรซึ่งไม่ได้มีน้ำรอเป็นแค่น้ำเซนอย่างเดียวเขาเรียกว่าวาดีถ้าแปลว่าหุบเขาเดี๋ยวเราจะเข้าใจว่ามันเป็นที่ที่อยู่ระหว่างภูเขาแค่นั้นเองไม่ใช่แต่วาดีเนี่ยบางวาดีนะจะยาวมาก นะยาวคล้ายกับคลองเลยนะแต่ไม่ได้มีน้ำจะมีน้ำแค่ตอนที่ฝนตกหนักๆแล้วก็น้ำจะไหลมาจากเป็นน้ำเป็นน้ำภูเขาเนี่ย ฮุซัยฟะห์ได้ สัมผัสได้ถึงความโกรธของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะแล้วท่านนบีก็ได้ อะไรฮะเดินวกกลับ และในมือท่านนบีเนี่ยมีนะฮะมีก้อนหินอยู่นะที่เรียกว่ามีเหล็กอันเล็กๆนะ แล้วท่านนบีกับบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้หันไปทางกลุ่มชนนี้เนี่ยนะแล้วก็เอาเหล็กของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเอาขว้างไปที่กลุ่มชนนี้ กลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่ตามท่านนบีมาทางด้านหลังเนี่ยนะแล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยนะเขาไงฮะมาโดยที่ใส่หน้ากาก นะเขามาโดยที่ ใส่หน้ากากมาหน้ากากก็คืออาจจะเป็นผ้าที่พันแล้วก็เหลือเห็นแต่ลูกตาเนี่ยนะแล้วก็คือตรงนี้นะไม่ได้มีใครจะมาสังเกตได้ว่าใส่หน้ากากเพื่อมาลอบฆ่าเพื่อมาอะไรเพราะคนเดินทางเนี่ยเดินทางในกลางทะเลทรายเนี่ยก็จะปิดหน้าปิดตาเป็นเรื่องปกติ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอเวลาที่คนกลุ่มนี้เนี่ยเห็นฮุซัยฟะห์ อัลลอฮฺให้พวกนี้เนี่ยเกิดความกลัวแล้วก็คิดว่าแผนการพวกเขาเนี่ยมันต้องถูกเปิดโปงแน่นะคือคิดว่าฮุซัยฟะห์เห็นพวกเขาแล้วหรือว่าท่านนบีเนี่ยนะส่งคนมาดูแล้วก็เห็นพวกเขาแล้วเขาก็เลยรีบหนี นะหนีลงนะลงคือท่านนบีเดินที่สูงนะพวกนี้ก็ตามมา แล้วเวลาท่านนบีได้ให้ฮุซัยฟะห์ได้ ถอยตามไปดูเนี่ยพวกนี้ก็รีบถอยหนีนะรีบถอยแล้วก็ลงมาเดินในที่ที่ผู้คนเขาเดินกันก็คือที่วาดี แล้วก็เพื่อ จะได้อะไรฮะเวลาปะปนกันไปแล้วก็ฮุซัยฟะห์จะได้ไม่รู้นะฮุซัยฟะห์ก็เลยมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีเลยถามบอกฮุซัยฟะห์ว่า ให้ขี่อูฐตามไป นะและให้อัมมาร์เนี่ยเดิน นะ ฮุซัยฟะห์ก็เลยรีบ นะรีบเดินตามไปพวกนี้ตามพวกนี้ไปตามพวกที่มันหนีไป นะแต่ว่า พวกนี้พอเวลาหนีลงไปนะฮุซัยฟะห์ก็ตามไปจากบน พื้นที่สูงเนี่ยแล้วก็มองดูที่ผู้คนนั้นท่านนบีถามฮุซัยฟะห์ว่าเจ้ารู้จักใครบ้างไหม หมายความว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยที่ได้ตามมาจะลอบสังหารท่านนบีเนี่ยถามฮุซัยฟะห์ว่ามองเห็นไหมนะแล้วก็มีใครที่เจ้ารู้จักไหมฮุซัยฟะห์บอกว่าฉันรู้แค่อะไรฮะรู้แค่ อูฐที่เขาได้ขี่มานะเพราะว่ามันเป็นตอนมืด นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกเขา อะไรนะปิดหน้าปิดตามาด้วยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกว่าพวกเจ้ารู้ไหมว่า ไอ้กลุ่มนี้เนี่ยมันต้องการอะไร นะแล้วก็ มันได้วางแผนอะไร บรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าไม่รู้เราไม่รู้เลยว่าท่านรอซูลของอัลลอฮ์ ท่านนบีก็เลยบอกว่าพวกเขาได้วางแผนเพื่อที่จะ เดินตามมาข้างหลังฉันแล้วก็ นะเวลาที่ฉันขึ้นไป ในบนที่สูงเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะจับฉันโยนลงมานะโยนลงมาจากที่สูงก็ต้องการสังหารท่านนบีเนี่ยต้องการผลักท่านนบีลงมาจากที่สูงนะ บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอะวะลาตะมุรบิฮิมยารอซูลุลลอฮ์อิซันฟะนัฎริบอานากะฮุม ซอฮาบะห์ก็ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถามว่า ท่านจะ ออกบัญชามาไหมออกคำสั่งมาไหม เราจะได้ไปตัดคอมันเลยนะคือถ้าท่านนบีออกคำสั่งมาคำเดียวเนี่ยเราจะกลับไปตัดคอคนพวกนี้เลย นะ ท่านนบีได้บอกว่าอักเราะฮุอัยยุตะฮัดดะซุนนาสวะยะกูลูอินนะมุฮัมมัดันกอดวะฎอะยะดะฮูฟีอัศฮาบิ ท่านนบีบอกว่าไม่ได้ฉันไม่อยากจะให้คนมาคุยกันแล้วก็มาบอกว่ามุฮัมมัดนั้นได้อะไรฮะได้ลงมือกับพวกของตัวเอง นะลงมือกับพวกของตัวเองเพราะอะไรเพราะพวกมุนาฟิกเนี่ยมาทำตัวเหมือนกลมกลืนกับ กองทัพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลมกลืนกับบรรดาซอฮาบะห์ทั้งที่พวกเขา เป็นอะไรฮะเป็นมุนาฟิกแล้วท่านนบีก็เอ่ยชื่อคนกลุ่มนี้ให้กับฮุซัยฟะห์ แล้วก็บอกฮุซัยฟะห์ว่าให้ปกปิดชื่อพวกนี้ไว้นะ จึงได้รับฉายาว่าอะไรฮะซอฮิบุซิรนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใน บางริวายะห์ได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ อะไรฮะได้ บอกชื่อกับฮุซัยฟะห์แล้วก็กับอัมมาร แล้วก็บอกทั้งสองคนนี้ว่าให้ปกปิดเอาไว้นะอย่าบอกใคร และในบางสายรายงานเนี่ยใน สายรายงานที่อิบนุอิสฮากได้กล่าวไว้ใน ซีเราะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ในหนังสือมะกอซีว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยตอนที่ท่านนบีได้ ตื่นมาในยามเช้าท่านนบีบอกกับฮุซัยฟะห์ว่า อุดอูลีอับดุลลอฮ์บินอุบัยอันนี้เป็นชื่อที่เราคุ้นกันอยู่นะอับดุลลอฮ์บินอุบัยเนี่ยเป็นแกนนำของมุนาฟิกเลยนะท่านนบีสั่งฮุซัยฟะห์ว่าให้เรียกอับดุลลอฮ์บินอุบัยมาเรียกอาบาคอติรอันอาราบีมาเรียกอาบาอามิรมาเรียกจัลลาสอิบนซุวัยดบินซามิตมานะ เพราะว่า ท่านนบีได้บอกว่าฮุวัลลซีเขาคือคนที่บอกว่า ลานันตะฮิฮัตตานัรมีมุฮัมมัดันมินัลอะกบะฮ์อัลไลละ นะเพราะพวกนี้เนี่ยเป็นคนที่อะไรฮะบอกว่าเขายังไม่จบแน่จนกว่าเขาจะได้โยนมุฮัมมัดลงมาจากที่สูงนะคือโยนมุฮัมมัดลงเหวนะเพราะว่า อินกานะมุฮัมมัดอัศฮาบุค็อยรันมินนา อินนาอิซันลากอนิม วะฮุวัรรอละกะนัมวะฮุวัรรออีวะละอักลลานะวะฮุวัลอากิลนะหากว่ามุฮัมมัดแล้ว ก็ซอฮาบะห์ของพวกเขาเนี่ยดีกว่าเราเนี่ยเราก็ เหมือนกับอูฐอ่ะนะแล้วเขาก็เป็นคนที่เป็นคนเลี้ยงอูฐแล้วพวกเราเนี่ยจะไม่มีมันสมองนะแล้วมุฮัมมัดก็จะเป็นคนที่มีสติหมายความว่ากำลังจะบอกว่าถ้าหากว่าเราตามมุฮัมมัดต่อไปเนี่ยเราก็เหมือนกับไม่ใช่อูฐนะแพะนะก็นำเราก็เหมือนกับแพะที่ต้องมีคนคอยเลี้ยงมีคน คอยดูอยู่เรื่อยๆแล้วท่านนบีก็ใช้ฮุซัยฟะห์ให้เรียกใครฮะมุญัมมะบินฮาริสมุลียะห์อัตตัยมีนะสองคนนี้คือเป็นคนที่ ขโมยน้ำหอมของกะบะห์แล้วก็ ออกจากริดดะห์นะออกจากอิสลามหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเพราะฉะนั้นท่านนบีได้ใช้ให้เรียกฮิสบินนุเมรวะตุอัยมะห์อิบินอุบัยรักวะอับดุลลอฮ์บินอุยัยนะห์นะ คนกลุ่มนี้คือคนที่บอกกับพรรคพวกของเขาว่า อะไรฮะอิสฮารูฮาดิลไลละบอกว่าคืนนี้เรานอนกันดึกๆนะแล้วพวกเจ้าจะ อะไรฮะพวกเจ้าจะปลอดภัยตลอดปี นะก็คืออะไรฮะเขาต้องการวางแผนในการสังหารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเขาก็บอกว่าฟะวัลลอฮิมาละกุมอัมรุนดูนะอันตักตุลูฮาดัรรจุลบอกว่าพวกเจ้าเนี่ยไม่มีคำสั่งอะไรนอกจากว่าต้องทำการสังหารผู้ชายคนนี้ให้ได้แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เรียกเข้ามาแล้วก็บอกเขาว่าไวฮัก นะหมายความพินาศแล้วเจ้าเนี่ยนะทำไมเจ้าทำแบบนี้นะ การสังหารฉันเนี่ยการฆ่าฉันเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร นะถ้าหากว่าฉันถูกฆ่า ท่านนบีก็ได้ถาม ว่าอับดุลลอฮ์บินอุยัยนะเนี่ยถามเขาว่าถ้าหากว่าฉันถูกฆ่าเนี่ยมันมีประโยชน์อะไร อับดุลลอฮ์บินอุยัยนะก็บอกว่าฟะวัลลอฮิยารอซูลุลลอฮ์ลานะซานบิค็อยรินมาอะตากัลลอฮุนนัศรอะลาอะดูวิกอินนามะนะฮนุบิลลาฮ์วะบิก นะ อับดุลลอฮ์ก็ได้ บอกกับท่านนบีว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์และโอรอซูลของอัลลอฮ์เราคงเป็นคนดีอยู่ตราบที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้ชัยชนะกับท่านนะแล้วก็ให้ชัยชนะกับศัตรูของท่านแต่ว่าเราเนี่ยเราต่อสู้ ด้วยกับอัลลอฮ์แล้วก็ด้วยกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็เลยปล่อยเขา นะปล่อยเขาไปเนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากคำพูดคำที่เขาได้แต่งขึ้นมาโกหกขึ้นมาแล้วท่านนบีก็บอกว่าอุดอูลี นะอุดอูลีมัรเราะห์อิบนุรบีอะห์เรียกมัรเราะห์บินรบีอะห์มาหน่อยนะคนคนนี้เป็นคนที่อะไรฮะบอกว่านักตุลุลวาฮิดอัลฟัรดฟะยะกูนุนนาสอามะห์บิกัตลิฮิมุตมะอินนีนบอกว่าเราจะสังหารคนคนนี้คนเดียวคือจะสังหารท่านนบีเนี่ยแล้วก็ให้ผู้คนเนี่ยอะไรฮะมีความสงบจากการสังหารเขาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกเขาเช่นกันว่า ทำไมเจ้าทำแบบนี้คือหายนะแล้วเจ้าเนี่ยอะไรที่ให้เจ้าได้พูดแบบนี้อะไรทำให้เจ้าได้พูดแบบนี้ ชายคนนี้เนี่ยก็คือมุรเราะห์บินรอบีอะห์เนี่ยก็ได้บอกยารอซูลุลลอฮ์อินกุนตกุลตชัยอินกุนตุกุลตุชัยอันมินซาลิกอินนะกะละอาลิมุนบิฮิวะมากุนตุชัยอันมินซาลิกเขาบอกว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์ถ้าฉันพูดอะไรเนี่ยท่านก็ต้องรู้นะแล้วฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้รวมพวกเขา นะรวมคนพวกนี้มาเนี่ยคือพวกคนมุนาฟิกเนี่ยมีทั้งหมด12คนแล้วท่านนบีก็บอกกับพวกเขา นะถึงคำพูดของ พวกเขาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาที่พวกเขาได้ไปวางแผนกันไปอะไรกันและอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ท่านนบีเนี่ยได้รู้และบอกกับท่านนบีนะพวกคนเหล่านี้เนี่ยคนมุนาฟิกเหล่านี้เนี่ยก็คือบรรดาคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์กุรอานว่ายะฮลิฟูนบิลลาฮิมากอลูพวกเขาทั้งหลายได้ทำการสาบานต่ออัลลอฮ์ในคำที่เราได้พูดคุยให้พี่น้องฟังเนี่ยว่ามุนาฟิกเหล่านี้เนี่ยได้ทำการสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าเขาไม่ได้พูด นะว่าพวกเขาไม่ได้พูดว่าเราก็ตกอลูกะลิมะตัลกุฟรวะกะฟะรูบะดะอิสลามิฮิม นะแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าและแท้จริงพวกเขาทั้งหลายได้กล่าวคำพูดที่เป็นกุฟรเป็นการปฏิเสธและก็ปฏิเสธหลังจากที่เขารับอิสลามแล้วหมายความว่าอาจจะเป็นอิสลามที่ซอฮิรที่เปิดเผยก็ตามนะวะฮัมมูบิมาลัมยานาลูและพวกเขาก็คิด นะอยากจะทำในสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะทำได้วะมานะกอมูอิลลาอันอักนาฮุมุลลอฮุวะรอซูลุฮุมินฟัฎลิฮ์และพวกเขาไม่ได้ต้องการจะอะไรฮะ วางแผนเอาคืนอะไรนอกจาก นะพวกเขาไม่ได้รับความโกรธเกรี้ยวอะไรนอกจากการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้อัลลอฮฺและรอซูลเนี่ยให้พวกเขาได้รับจากความโปรดปรานของพระองค์ ฟะอียะตูบูยะกุค็อยรัลละฮุมหากพวกเขาทั้งหลายได้มีการตอบัตตัวเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเขาวะอียะตะวัลลายุอัซซิบฮุมุลลอฮุอาซาบันอาลีมันฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์และหากว่าพวกเขาทั้งหลายได้พิ้นหลังไป นะอัลลอฮฺตะอาลาทำการลงโทษพวกเขาที่เป็นการลงโทษที่แสนเจ็บปวดทั้งในโลกดุนยาแล้วก็ในโลกอาคิเราะห์วะมาละฮุมฟิลอัรฎมินวะลีวะลานะซีรและพวกเขาทั้งหลายก็จะไม่มีผู้ที่เป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือเขาไม่มีผู้ที่เป็นคนคอยทำการคุ้มครองเขานะแล้วเดี๋ยวพบกันต่อในครั้งหน้านะฮะสำหรับการพูดถึงมัสยิดดิรอรที่พวกมุนาฟิกได้พยายามสร้างกันขึ้นมาเช่นกันและก็ฮุกกลมของการที่ได้ไปละหมาดที่มัสยิดดิรอรนะสำหรับวันนี้ก็เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโก๊ร ดาณีสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม